รู้หรือไม่ วันนี้ในอดีต มีการเปิดสะพานแห่งมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ ย้อนไปเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2521 มีการเปิดสะพานแห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นเพียงโครงสร้างเหล็กและคอนกรีต แต่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ และการเชื่อมโยงสองแผ่นดิน คุณกำลังฟัง One Minute History on this day in History แม่น้ำโขง เส้นน้ำสายใหญ่ที่ทอดยาวเป็นพรมแดนธรรมชาติ กั้นระหว่างจังหวัดหนองคายของไทย และนครหลวงเวียงจันทน์ของลาว หลายร้อยปีที่ผ่านมา การเดินทางข้ามฟากต้องใช้แพหรือเรือขนาดเล็ก เสี่ยงต่อกระแสน้ำเชี่ยวและอันตรายจากธรรมชาติ ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 โลกกำลังเผชิญความตึงเครียดทางการเมือง แต่สำหรับไทยและลาว ความสัมพันธ์เริ่มก้าวเข้าสู่บทใหม่ รัฐบาลทั้งสองประเทศร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศ วางแผนสร้างสะพานถาวรข้ามแม่น้ำโขง เพื่อเปิดเส้นทางเศรษฐกิจและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน เช้าวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2521 เสียงดนตรีและเสียงโห่ร้องดังก้องริมฝั่งน้ำ ขบวนรถและผู้คนจากทั้งสองฝั่งมารวมตัวกันบนสะพาน พิธีเปิดดำเนินไปท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น ธงชาติไทยและลาวโบกสะบัดเคียงกัน สะพานแห่งนี้ไม่เพียงช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้น แต่ยังกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ การค้าและการท่องเที่ยว แม้ต่อมาจะมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่ และหลายแห่งทั่วประเทศตาม แต่สะพานแห่งแรกที่หนองคายเวียงจันทน์นี้ ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำในฐานะก้าวแรกของการเชื่อมโยงสองชาติ เป็นพยานว่ามิตรภาพระหว่างประเทศสร้างได้ด้วยมือมนุษย์ One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้